เขาว่าถ้าแม่นยันมากับบักดมเด้อเพิ่นว่า แต่คูโบต้าก็มีแต่บกอวบแล้วเพิ่นว่ามีแต่ผู้ลูกพี่น้องมีแต่หลานนี่ดอก
จับจุดเอารถ
ลูกหลานก็มีแต่อันนี้ก็ สิว่า
จะไปเลือกฮอดพุ่นนะ
ที่เหลือคน จะมาแถบบ่แถได้ก็บ่ฮู้เลย
จักชั่วโมง
900
900
เบิ่ง เขาเลยเบิ่งย่างกับสมองมันพอๆกันนะย่างกับสมองมันนะคือว่ามันหนักมันหนักแท้ๆนะ
สุดเลย
สดตัวแต่บ่สดสิไปเอาอยู่มือสอง
จากละ เอามือสองกับพอนเนี่ยเนาะ30เท่าไหร่
33
33เปิดเท่าไหร่นี่ต่อได้จักบาท
มันเปิดลายแล้วกูนี่ สาขาที่ สาขาที่ โอ้ยยังไขมวนดอก
แต่ไปเบิ่งป้ายแดงมาได้ไปเบิ่งป้ายแดงก่อนมา
บ่ไถ
นึกบ่ออก
คือเจ้าของแต่มันมีเงินสู่เขาเสียหรอคือบ่ไปเบิ่ง แค่จะเอามาหยังแต่ก็ไถนาเจ้าของซื่อ มันบ่คุ้ม
ได้ลอตเตอรี่มานี่นึกบ่
หมอได้แต่ซ้ำนี่แหละนี่
ได้เท่านี้นะ
ได้ซ้ำเห็นเนี่ย ทำกับ ทำ
เจ้ามากพานจังซี่บ่นึกมันมีจังซี่
มันมีอยู่ แต่มันหักก็มัน
พานดันไหม
บ่ พอง่ายๆก็ว่ามันตกระวางมัน ค่าคันนี้นะค่ามีแต่พันกว่า2,000สูงบ่เอา
2,000 กว่าชั่วโมงเนาะ
บ่เอา
เอา
ปีใด
มันแค่900
รถปีใด
ที่หาเป็ด
58 4 ปี
รถมันจอดเขาว่าใครเลย
ก็เลยซื้อกันอยู่
โอ้มันเลยสิเข้า YouTube เออ YouTube YouTube เออ YouTube เอ้า
ซื้อคนนี้ครับบ่ไปแต่บ่ไปเต่า
จบ
25 26 27 33
จะไปเมืองอยู่ลานอยู่บ้าน นี่รถหยุดบ่ ฮะ36ครับตอนนี้ ก็ จัดมา330,000เดี๋ยวมาดูว่าสมสภาพไหม
เต้พอ
ตียังซื้อไว้แล้ว ผ่านของมันมานี่
ตาของมัน
ฮะ
ตาของมัน
ดูสภาพ
ทุกอย่าง ทุกอย่างของมันทุกอย่างทุกแนวล่ะ
เพิ่นไปทาสีมายัง
อันพานนี่ที่แรกว่าเขาเฮ็ดสีบดได้เขาบ่เฮ็ดสีเขาเฮ็ดตัว อันนี้มัน
บ่มีผู้สาวบ่ทายดอก เบิ่งมีแต่ผู้เฒ่า
ไม่รู้
ขึ้นกล้องดอก เออเขามีผู้สาวให้ทายเขาก็สิทายเนาะ900ครับ คันนี้977ชั่วโมงครับ
สังเกตแล้วนี่ สังเกตของเจ้าของเลย
เดี๋ยวมาดูสภาพครับ
ก็เลยเบิ่งรถมันเป็นสีเก่าเขารถเก่าก็เลยซื้อ แต่เฮ็ดสีบ่เบา
ดินออก เอาไปใช้ไฮแล้วอยู่ตามอยู่
ทีแรกมันปั่นกันแท้ไง เตะพานมันสูง
ไม่ได้มันจังไม่ได้
มันบ่ค้ำนำ เวลาขวมกันแท้นะ อย่างโอตานี่ครับ เดี๋ยวดูปียาง
รถมันก็บ่ ขาดกับ
รถลงน้ำหมด
รถไฮเขาว่ารถไฮ
ฮะ กระทะมันดำมันมีแต่รถลงน้ำมานี่เห็นบ่มันดำขึ้นรถข่อยรถลงน้ำมา เขาเฮ็ดสีตะขอบเห็นบ่เดียวเห็นบ่ตัวไหนเขาเฮ็ดนี่
ว่ากระทะสีไหมนะ
นี่กระทะนี่เขาเฮ็ดสีตัวนี้เบิ่งดิตัวนี้เห็นบ่มันคนละสีเลยเห็นบ่นี่นี่มันคนละสีเลยนี่นี่มันลงน้ำมันจะเป็นขอบดำคันรถลงน้ำมา
ตอนไปเบิ่งกับเห็น
รถข่อยกันลงน้ำมันจะเป็นดำมันล้างได้ก็บ่ออกเลย
บอกหรอ
นี่เขาเฮ็ดตัวนี้เห็นบ่มันเนียนๆ นี่ที่
เบิ่งรถเก่าแต่บ่อยาก
เอากองยินมากองนึงว่ะ
บ่อยาก
เจ้าเบิ่งแต่แก้มยางว่ามันเหลาบ่เลย นี่ เนี่ย นี่ครับพี่น้องเงินขายเลขครับ ขายแต่เลขก็ได้เงินซื้อรถไถแล้ว
ยังเอาไว้
กำลังใส่ครับไปหามานี่
กำลังใส่
330,000ครับส่งฟรีฮอดบ้านบ่นี่ไม่เสียค่าส่ง ไงขันน้อยจับจมเลนมึงคันว่ามันน้อยนั่นนะ
แต่มันยกเลยถุงนี่ปั่นกระแทกดีเลย
เสียงรถครับอยากรถ
มันอยู่ข้างล่าง เห็นบ่อันแนวดึง
แต่ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ขุดมันมวน มันไม่ได้ถอดขั้นเนี่ย
1669เอาขึ้นว่าบ่นี่
บักล่วงทะเบียน นี่โทรไปใส่
กัน1669มีว่ะ
ฉุกเฉินนี่
เก่าอยู่ไสนี่ โอ้กว่าแต่ตัวนี้นี่
โอ้อีดีว่ะโอ้ทะเบียนนี่ค่าลำเลยทะเบียนนี่
เอา1669อีหลีก็ เอามันจะออกงวดไหนบ่นี่
ของแท้เลยครับ
ของให้แต่ถือเลขอยู่
ใส่บริการฟรีได้เบอร์นี้
อะไรคือไม่ไปกินหมูเขา เกือบขาดเรื่องซื้อแล้วได้นี่
เบิ้งลูกเท่าแก่มันเกือบขาด
จบแล้วอวสานแล้ว
FC ดูว่ามันสมชั่วโมงไหมครับ ผมว่าไม่สมครับ รถ900 ชั่วโมงสภาพไม่น่าอย่างนี้นะครับ เขาว่าปั่นครับปั่น เดี๋ยวดูเครื่องครับดูเครื่อง
สะพานบรมนะ โอ้มันย่านโพดดอกนี่
มันน่าสิ
โอ้มันย่านโพด
โบจังซี่เละ
มันบ่เป็นตัวเกาะ
จังซี่เละ
มันย่านโพดดอก
ใส่จังซี่เละ มันขาดก่อน
แล้วเขาก็มาตรวจเองดอก
ให้อีมาตรวจ
เขามาบ่เขาก็มา
มันกระตึงเอาดอกเบอร์12ตัวเดียวนึงดอกมันนี่ยาก
เขามานี่ที่มาทายน้ำมันเครื่องจังเปลี่ยนนะผมโอ้ยก็ มันอย่างย่านคือตัวเลยเฮ้ย
บ่ย่านดอก
ฮะ
บ่ย่านดอกซ้ำนี้
มันก็บ่ย่านหรอวะ
ให้มันบ่หมุนก่อนเบิ่งเดี๋ยวนี้เห็นบ่นี่บ่ย่านแต่เดี๋ยวมันหมุนได้นี่ มันทานต้องหมุนบ่ได้เลย
โหลด ใส่ดีรุ่นนี้
บ่
ใส่หน้าจะพ้องนี่พอดีรับจ้างก็พอได้มัน วันนี้งานในอันนั้นอีกได้เลยงานในอันนั้นที่ดินตัวอีกได้อีก50,000นี่เรียกว่านี่
บ่เอาคาด คือคาดเอ้า
นี่
คาดกับ
คาดจังนี้
หน่อยเสื้อกันนี่ ตัวบ่แล้วดอกกันเฮ็ดแตหน้าของแล้วอยู่
ฝีมือบ่ถึงนี่เจ้าคาดบ่งามเลยดิฝีมือบ่ถึงนี่มันต้องปั่น
ไปปึ๊บไปตั้มขาดอยู่ทางดาก
อีหลี
หมุนเอาเหาะขาด เอาขาดมันหมุนเร็วจะตายมันโดกไว้ตะหุ่น
ก็ยีถอยมาน่ะดี
บ่ถอยบ่ถอยมันก็บ่หอดกันแท้เนาะบ่หอด
มันบอกกระแต เฮ็ดไปมาหมุนเอาเหาะ ถอยมาแล้ว
ถอยมาแล้ว
ขาดมันคนที่นี่
นี่สีมันสดเป็นบางจุดนะครับแล้วบางอันก็ถลอก
นั่นก็แม่ลูกก็แม่
ก็ยังมาต้นจะได้
ก็แม่
ประมาณ50,000อีก
เป็นก็แม่รู้แล้วครับ
ตอนละหน่อย
อ่ะถามหน่อยครับว่าชั่วโมงมันปั่นได้จริงไหมอันนี้ไม่มั่นใจนะครับ แต่ดูแปลกครับตรงกระทะตรงอะไรมัน อ่ะซื้อมาทำมาหากินครับ เจอกันครับ นี่ก็จะเซ็นรถครับ
เด้อพ่อใหญ่ยินเด้อลูกสาวหลานต้องออกรถใหม่
แล้วแต่ลูกสาวใหญ่
เบี้ยรถเด้อ
นี่ครับที่ยานรถ นี่ อ้าวสุกๆมันๆครับ ถามเลยครับ อันนี้ใช่ปียางไหมครับเนี่ย ผมก็ว่าน่าจะเป็นปียางนะครับ ปี 17
โอ้ยบุกไปนำ
อ้าวสุกๆมันๆนี่ ลองไถเจ้าของมึงเนาะ ไถเจ้าของมึงแล้วก็เบิ่งผลงานเจ้าของ มันจะคือเขาติหมู่บ่มันนี่มีรถเจ้าของแล้วมันนี่ ว่ากูคือไถจังซี่ว่าบ่สิว่าล่ะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ